โอ้ย
ไว้บกแดงว้ายชิบหายแล้ว
คุยเหี้ยเกาะไอ้ไม่มีใส่อะไรเหี้ยทุเรศ
ตอนเมื่อไก่เขียงผมเลยผมไม่ไหวแล้ว
พี่ ผมอยู่แกงแล้วพี่ผมอยู่แกงแล้ว
เฮ้ยเฮียของเยอะ
อุ้ย
น่าจะจบก่อน
เขาทำเหี้ยอะไรกันล่ะในต
อุ้ย
อุ้ย
มันตีกันแล้วมันใส่กันแล้ว
อุ้ย อุ้ยแทงแทงเลยแทงเลยแทงเลยตอนเนี้ยแทงเลย
เจรถโลมาทีเจรถโลมาที
ไม่ต้อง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 พลาดพิงนะไอไปดูใครมาไม่ต้องพลาดพิงปล่อยเลย ไม่เป็นไรผมไม่ได้ซีเรียสนะ ทำนายเร็วเร็วเร็ว เร็ว ใครเนี่ยหกหมื่นนะ TIER หกหมื่นนะตอนนี้ SMD แปดพัน
อุ้ย
อุ้ยปืนบนรถอุ้ยสามสี่ยังอยู่นะสามสี่ยังอยู่นะ
ไปกันแล้ว อุ้ยอีโมไปหนึ่ง
เฮ้ยพี่ผมอยากผมผมไปนู่นนะผมอยากได้ยินเสียงเลย ขอขอยืนด้วยได้ไหมครับพี่
ไปยืนด้วยนะครับผม
ร้องดังๆดิควายมึงร้องดังๆดิเหี้ยมึงร้องดังๆไอ้สัตว์เดี๋ยววันนี้มึงโดนกูตีเดี๋ยววันนี้มึงโดนกูตี
อุ้ย
กูต้องกลัวมึงหรือเปล่าไอ้ควาย
มึงโดนกูตี
กูไม่ต้องกลัวมึงเลยกูไม่ต้องกลัวมึงเลยมึงปัญญาอ่อนหรือเปล่าปัญญา
อุ้ย TIER มาแล้ว
กูไม่ต้องกลัวมึงเลยเหี้ย
ตอนนี้ TIER เจ็ดหมื่นนะ SMD ขยับมาสองหมื่นนะ
มึงบ้าคุยแหละกูต้องกลัวมึงไหมไอ้โง่กูต้องกลัวมึงปะล่ะแล้วมึงเป็นคุยแหละแล้วมึงเป็นคุยแหละไอ้สัตว์
อุ้ย ใครวะเสียงไม่หยุดเลยว่ะ
มึงเป็นคุยแหละ
ใครวะใครวะเสียงไม่หยุดเลย
เป็นคุยแหละ
เฮ้ยใครวะ
มึงเป็นคุยแหละ
ไอ้เหี้ยคุยอยู่นั่นแหละ
ไอ้เหี้ยโง่ควายยังกระจอก
เฮ้ย
เจ๊ของเท่ว่ะ
ใครวะพี่คุยอย่างเดียวเลย
ของเท่ว่ะ
ตอนนี้ TIER แปดหมื่นเจ็ดนะ SMD สองหมื่นสาม
มึงรีบขอเกาะลูกพี่มึงนะไอ้สัตว์จน
โอ้ยเอาแล้วมีการเหยียดจนแล้วเอาแล้ว โอ้ย
ไว้บกแดงว้ายชิบหายแล้ว
คุยเหี้ยเกาะไอ้ไม่มีใส่อะไรเหี้ยทุเรศ
ห้ามผสมรถนะ
หัวเมือง
ห้ามผสมรถนะห้ามผสมรถนะห้ามผสมรถนะ
โอ้ย
หัวเมืองหัวเมืองเหี้ยอะไรมาดูเองดิไอ้สัตว์
โอ้ย
นี่มันปล้นกันได้ไหมพี่
กูจะได้ไปตอนนี้ไม่ได้ตอนนี้ไอ้กระจอกไอ้สัตว์
โอ้ยเอาแล้วบอสบ๊อบบี้บ๊อบบี้ลีลั่นแล้ว บอสเดอะบอสแล้วนะบอสบอสบ๊อบบี้นะพี่ บอสบอสลั่นแล้ว
กลับก่อนบ๊อบ
<laughs> อุ้ยกูโดนลูกหลงวะเนี่ยกูโดนลูกหลงปะเนี่ย
ออกจากวงแดงนะคะ
ไฟนี้เป็น
ครับออกจากวงแดง
เป็นฝั่งชนะ
คนที่ไม่เกี่ยวข้องออกจากวงแดงทั้งหมดนะคะ
อุ้ย ไฟนี้ภาชนะของ TIER นะครับ
เอาพังเลยว่าเอาพังเลยว่าเอาพังเลยว่า
อุ้ยรถเราอยู่ไหนรถเราอยู่ไหนอ่ะ
เอากันดิเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องชุบขึ้นมา
เอามันจับกู
มันไม่ได้มันไม่ได้ออก
ไม่มันจับกูกูก็กูก็แทงมันดิพี่ตำรวจอะ
เหี้ยมันด่าพังเลยนี่ไงรถใครอะ
ฮัลโหลใครอะ
ไอเจดเหรอใครวะ ใช่
ไม่มันไม่พูดอะไรวะ
เสียงหายด้วยวะน้อง
รอ
มันเสียงหายแบบหายเลยหลบเสียง
เอาถามพี่เวลดิบัฟเสียงบัฟแบบว่าบัฟสุดเสียงอ่ะแบบไม่มีเสียงอ่ะบัฟแบบว่าเสียงคำรามแล้วอ่ะพี่คิดเอาแล้วกัน
หลบ
เอาง่ายๆอ่ะเมื่อกี้กูกูผวาคือกูได้ยินเสียง The Boss Bobby ดี กูบอกเลยกูบอกเลยกูได้ยินเสียง The Boss Bobby ดีจนเพื่อนดึงอ่ะเพื่อนดึงบอกเฮ้ยบอสบ๊อบบ๊อบบ๊อบกลับมาบ๊อบ
เขาเจอจริงนะมาดึงเขาเจอจริง
นี่ด้วยเบาก่อนน้องใจเย็น
เพื่อนบอก
แท้ว่ะเรื่องของแท้ว่ะ
เพื่อนบอกกลับมาก่อนกลับมาก่อน วงแดงวงแดง
คอเสื้อยืดอ่ะไอ้เหี้ย
อยู่ปะกูอยากเลีย
อุ้ย
อุ้ย
อยากเลียกูอยากเลียจัดเลยกูอยากเลียจัดเลยกูไม่ไหวแล้วกูไม่อยากเข้าประเทศกูไม่ไหวกูไม่อยากเข้าประเทศแล้วเฮ้ยกูไม่ไหวแล้วเฮ้ยกูไม่อยากเข้าประเทศเลยกูงอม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 กูไม่อยากเข้าประเทศไอ้เหี้ยกูไม่อยากเข้าประเทศแล้วกูงอมจัดเลยกูอยากตายไอ้เหี้ยกูอยากผูกคอ
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
ยืมของเลยครับพี่พี่เก่ง
อุ้ย
ฮัลโหลฮัลโหลครับฮัลโหลครับฮัลโหลครับพี่
ผมอยากยืมของด้วย
มันทำผม
เอาแล้วเทียร์เริ่มหลุดแล้วนะมียืมของนะเทียร์เริ่มเทียร์เริ่มปล่อยออกมาแล้ว
ไปเลยครับจังหวะนี้ดูกัน
แจ็คมาคุยหน่อยดิพี่ไก่เกลี่ยให้ผมหน่อยครับพี่ต๊อดพี่ต๊อดมาไก่เกลี่ยให้ผมหน่อยผมไม่ไหวแล้ว
พี่ผมอยู่แกงแล้วพี่ผมอยู่แกงแล้ว
กลัวกลัวเดี๋ยวมึงเจอกลัวเดี๋ยวมึงเจอแค่นั้นแหละมึงไม่ต้องห่วงไอ้เหี้ยเสื้อแดงไอ้สูตรแดงไอ้เหี้ยเคมกางกีนังเนี่ยมึงเดี๋ยวกูตีไอ้ตัดแค่นั้นแหละ เดี๋ยวกูตบเนี่ยมาเนี่ยมาข้างๆกูเนี่ยเดี๋ยวกูตบบ้องหูไอ้เหี้ย มาดิมาดิมึงมึงกับกูตรงนี้ได้ไหมถาม
อุ้ย
เอาป่ะฮะปัญญาอ่อนเหรอป่ะเหี้ยถ้าไม่ได้เก่งแค่ปืนอ่ะถ้าไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งแค่ปืนมึงก็อย่าหวังไอ้ควายมึงอย่าหวังไอ้โง่ไอ้เหี้ยตัวมึงเองอ่ะเฟี้ยวตายเฟี้ยวนักเฟี้ยวหนาเลยไอ้เหี้ยเลียตีนคนอื่นเขาไอ้เหี้ยวันนี้มาวันนี้มาตัวเองยืนได้เหี้ยแหวงกัดคอดิมึงไอ้เหี้ยเก่งนะมึง
ไอ้เหี้ย
ปากทุเรศทุย
เหี้ยไปเปลี่ยนชื่อไปเหี้ยทีเหี้ยเลียดีกว่าเหี้ย
พี่เวลเดี๋ยวเปิดสอง
เป็นเลียได้นะเปลี่ยนชื่อแกงเป็นเลียได้นะกูสนับสนุนให้กูสนับสนุนให้เลยเปลี่ยนแกงเป็นเลียไอ้ควายเปลี่ยนแกงเป็นเลีย
ใครจะ
ต่อใครจะออกก่อนครับจังหวะนี้ใครจะออกก่อนเรามาดูกัน อุ้ยยิงแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
ใครออกก่อนครับไอ้จอยดาต่อมาไปดูดิ เยี่ยกันฮึมอ่ะมันฮึมจริงอ่ะอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
ชนเดอะบอส อุ้ย
ไอ้เจระวัง
เราไม่เกี่ยวเฮ้ย
มันชนนี่เกิดเต็มระบบ
เดี๋ยวบอส อุ้ย
เออมันรถมอเตอร์ไซค์
ไม่มอไซค์มันชนได้
ไปไปดูอะไรนี่ มันเอาแล้วมันมันมันก่อ
อุ้ยมันสองมันสองสองแลนเขียวมันสองสองแลนฟ้าแล้ว
ที่ซ่อมที่ซ่อมที่ซ่อมยิงเว้ยที่ซ่อมที่
ไฟไฟฟ้าของเทียนะอุ้ยเทียวเร็ว
ใครอ่ะมึง
อุ้ยเอาจะจะฟังไอ้จ่อยฟังไอ้จ่อยจะฟังจ่อยจะฟังจ่อย
ไม่เกี่ยว
อุ้ยกูไม่เกี่ยวเฮีย
เลี้ยงอย่างคนอย่างมึงอ่ะ
เอาเขาเล่นเล่นเลยครับเล่นเลยเล่นเลย
ลงลง
เล่นเลยครับเล่นเลยเล่นเลยเฮ้ยเราเลี้ยงก่อนเราออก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 ก่อน
อย่าขึ้นรถขึ้นรถ
เฮ้ยไม่ไม่มีกองกูไม่มีกอง
กูมีกองเดี๋ยวกูซ่อมเอง
เร็ว
ตำรวจ
มันรับกันเร็ว
ฮัลโหลกูกูอยากฟังกูอยากฟัง
กูอยากดูกูอยากดูมันดูเออมึงไม่ต้องฟังเนี่ยมันโดนมึงเข้ามาใกล้เกินนี่ที่ซ่อมนี่
อุ้ยกูอยากฟังเร็วๆขึ้นมากูอยากฟัง
มันต้องไปคุยสภา มันไม่คุยอ่ะ
ใช่
อุ้ย
เออ
เออดูไว้นะ ไม่ต่ำกว่าร้อยเอ็ม
อุ้ย
มีแต่เทีย
ร้อยใบร้อยใบมีให้เห็นนะ
มันต้องมีแล้วขั้นต่ำมันต้องร้อยแล้ว
ตอนเพิ่งพูดไปได้พี่ติ๋มที่ไปฟังล่าสุด
ไอ้เหี้ยเคสเคสเรานี่แหละไอ้เหี้ยตีได้
พูดเหี้ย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 อะไรพูดเหี้ยอะไร
อ้าวเดี๋ยวฟังเสียงเดอะบอสนะเดี๋ยวฟังเสียงเดอะบอสบ๊อบบี้ลีนะ
อุ้ย
ไอ้ตัดมึงเป็นงูเห่าเหรอ
พูดเหี้ยอะไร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 
เฮ้ยทำไมทำไมเทียล้มเยอะจังวะเฮ้ยเทียเฮ้ยเทีย
เป็นสิบเลย
เฮ้ยเทีย
อุ้ย
ไอ้ตัดเป็นไรแกบ้าแกบ้าไอ้ตัดแกบ้าแกบ้าไอ้ตัวทุเรศไอ้เหี้ยไอ้ควายแกบ้า
อุ้ยอุ้ย
บ้าไอ้เหี้ยบ้า
ไปเบ้าไปเบ้าสัตว์
เหี้ยบอกบอกพวกกูเรียน
ไม่ต้องมาใครเล่นควาย
ขยะวะไอ้เหี้ย
อุ้ย
เหี้ยมายืมของพวกกูกี่รอบพวกกูเหี้ยไอ้ควาย
ยืมของกี่รอบโอ้โห
เออเดี๋ยวมึงเจอ
เออยังไม่เล่นเสียงจะหาย
เออเออ
อุ้ย
เออ
อุ้ยแล้วบอสตักกี้เทียกูลั่นนะอูบอสตักกี้เทียกูอะ
โอ้ยคนลุกว่ะไอ้
เดอะ
เหี้ย
เดอะเดอะบอสมายังไง
นี่ยังไม่ทันเล่นสตอรี่เลยเสียงไปหมดแล้วไอ้สัตว์จะบัฟยังไงล่ะ
รออะไรขึ้นได้
เดอะบอสตอตตี้มายังเนี่ยมาด่วนเลยเดอะบอสตอตตี้
ไม่พอถึงพอถึงสตอรี่ไม่มีเสียง
เงียบกูบอกให้แล้ว
มาด่วนเลย
หน้าแลนเขียวต่อมันเอ้ยหน้าแลนต่อหน้าแลน
มา
เงียบมันดี
มาด่วนเลย
แล้ว
ว่ะ
อุ้ยขอโทษครับขอโทษครับ
แม่งด่า เอ ดี บี จนอะ
จริงยังตายแบบนี้บ้างวะ
จอดซ้ายเลยทางคารเลย
มีรถขับเว้ยรับไปด้วยนะเว้ย
เย็นเย็นเย็นมาแล้วตัวร้ายไอ้เหี้ย
เออเออพี่ไรวานิชอยู่ไหนพี่พี่ไรวานิช
กูมาแล้ว
ไรไรไรเอาเอาเถอะที่ไหน
มาเป็นไรคันนี้
เหี้ยมันมันอุ้ยอุ้มแล้วด้วยแบบดึงศพแล้วชิบหายแล้ว
เอ้มันตีกันไม่หยุดเลยเนาะไอ้เหี้ยมัน
พี่เวลแต่ถ้าเป็นผมนี่ผมห่อนะพี่
เทียไม่เหลือ
ไอ้เรื่องเรื่อง
มันบัฟมันบัฟว่าแกงเอเอบัฟว่า
มันอุ้มศพ เลยเนี่ย
คือคือคือถ้าเป็นผมเนี่ยคือผมจะห่อ
มันจะไม่โดนปรับเหรอวะ
มันต้องโดนอยู่แล้วดิไอ้เหี้ย
มันอุ้มไม่ได้นะมึงจำเคสมึงจำเคสเราได้
มันอุ้มไม่ได้มันอุ้มไม่ได้
เออมันอุ้มมัน
มันบอกว่าเอเอจนไอ้เหี้ยมันบอกเงี้ย
เออ
เอาไง
มันบอกมันบอกกูรวยพอไม่เคยยืมของใครกูเติมตลอดบอกเงี้ย
โอ้ย
เหี้ยแต่เมื่อกี้กูเห็นมันบัฟเสียงแตกแบบแค้นจัดอะไม่รู้มันแค้นอะไรกันมาวะ
แต่มันเอาจริงนะหัวแก๊งมันได้ข่าวอ่ะ
ปล้นไอ้เหี้ยโดนปรับนะนี่
แล้วแล้วแล้วหัวแก๊งมันคนบัฟเนี่ยคนชื่อดักกี้เทีย
โอ้ยเอาดี
ๆไปดิเลี้ยวซ้ายไปดิไอ้เจ๊มันหักไปแล้วขวาเออไปตามไหม
คือคือได้ข่าวมาว่าลักกี้ต้นปีเขาจัดเต็มอ่ะ
ใช่หรอ
เออ
ไปสภา
ไปสภาแล้ว
นะเดี๋ยวหาตี
จ่ายแต้มจ่ายยังไงจ่ายแต้มอ่ะอุ้ยโทษโทษครับโทษครับโทษครับ
มันหนีไปสภา
ใช่หรอ
จ่ายแต้มจ่ายไงอ่ะจ่ายไม่เป็น
เดี๋ยวอยู่ข้างนอกเดียวพอ
จ่ายแต้มจ่ายไงอ่ะ
ใครเขาก็ตกรถวะ
โอ้ยไอ้ฟิล์มขับรถโง่จัดเลยน้อง
เทียรอบนี้เทียแม่งเอาเต็มบบเป่าบอกเลยมันไป
โอ้ยเทียไปสภาแล้ว
ให้เขาไปก่อนให้เขาไปก่อน
ปล้นอ่ะ
มันบ้าแล้วกูบอกเลย
เหี้ยเสียงมันก็เหมือนแขนมาจากตั้งแต่ชาติปางก่อนไอ้เหี้ยแสงมันหาย
เสียงบัฟแม่งคือแบบว่าเหมือนแบบ
โอ้ย
แม่งรอวันนี้อยู่อ่ะ
ได้ข่าวเหลือเหลือ
ตอรี่ถกสองมีเห็นเว้ยต้นปี
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
นี่แผ่อาชูล่าเว้ย
ฮะแกอะไรนะ
แต่เออแต่เออแต่แต่ผมว่าปีนี้เป็นปีของอาชูล่านะ
ทุก
กลับไปรันแล้ว
เดี๋ยวกลับไปรันนะ
อันนี้รับรับคนเข้าอาชูล่าครับผมจากประเทศมีอะไรบ้าง
มันมีด้วยเหรอวะแกงนี้มีปะมันมีเนาะเดี๋ยว
เขื่อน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 
เขื่อนไปไหนพี่
ข้างหลัง
มันจะไปสภาไม่ใช่เหรอ
ยางมาตีอยู่เออไอ้นั่นหลุดไป
เรามาสภาจบแล้ว
มาสภาแล้วเนี่ย
อะไรเฮียเมื่อกี้มันไปแล้วเหรอ จี ดี บี อ่ะ
มันไปสภาแล้ว
ไปดิไปดิหักไปดิหักขวาขึ้นไปเลยข้างหน้าสภาเหมือนกัน
เทียครับเทีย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 ครับเทียครับไปสภาหรือเปล่าครับวันนี้
ไม่รู้ครับ
อ๋อโอเคครับ
อุ้ยจะบอกว่าตีต่อได้เรื่อยๆกำลังมัน
แต่ได้ข่าวว่าลักกี้ถือเงิน ห้าร้อยเอ็ม บวกบวก
จริงเหรอ
เขาเก็บกันไว้มูลหรือเปล่าพี่
เฮียได้ประมูลสองคันเลยน่ะ
อ่าคือยุคนี้ยุคเทีย
โอ้มันกลับมาจริงว่ะมันกูเห็นมันหายไปนานมันซุ่มแน่เลยว่ะเนาะ
คือเดี๋ยวมันให้ตกเดี๋ยวมันให้ตกกระป๋องละ
อ้าวพูดอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวผมออกออกไปอยู่เทียนะ
ลักกี้พิกกี้เติมไปล้านอุ้ย
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปอยู่เทียนะพี่
ไอเจเจวงในวงในไปเจวงในจัดเลยกูถืออยู่เอ็มเดียวไอ้สัตว์ใครเสือเอาเอ็มมาแบ่งกูบ้างดิ ถือเอ็มเดียวเนี่ยเฮียมาแบ่งกูดิ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ฟังงานฟังถามฟรีดูฟรี
เก็บแล้วนะพี่